สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกขอนำเสนอกับร้านอร่อยนะครับเป็นข้าวแกงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าจะน่ากินและอร่อยขนาดไหนนะครับ ตะลุยกินกันตามสไตล์ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับก็คือจะกินแนวแบบ อาหารรสชาติแบบบ้านๆนะครับรสชาติแบบฝีมือชาวบ้านนะครับที่มีความอร่อยเข้มข้นสะใจแถมถูก ตามสไตล์ช่องเลยครับเพื่อนๆแดกจนตัวแตกไปกับจริงจังกับเรื่องแดกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับออกมาที่จังหวัด นนทบุรีนะครับเป็นถนนสาย3นะครับเพื่อนๆฝั่ง นนท์นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ถนนสาย3นะครับจะมี2ฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งนะครับจะไปทะลุออกเพชรเกษมนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะทะลุมาออกนนทบุรีนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้เราอยู่ที่ฝั่งนนทบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีร้านเยอะมากๆรถจอดกันเป็นแถวเลยนะครับสำหรับร้านข้าวแกงแม่วรรณานะครับเพื่อนๆเป็นที่โด่งดังอยู่ในช่วงหนึ่งเลยนะครับสมัยนั้นเนี่ยก่อนโควิดนะครับคือ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นแนวบุฟเฟ่ต์นะครับเพื่อนๆ40 บาทตักกี่รอบก็ได้นะครับกินได้ไม่อั้นอิ่มไม่อั้นตักทั้งข้าวตักทั้งขับ ตักเองหมดเลยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับร้านนี้สมัยก่อนนี่มีทั้ง ขนม น้ำดื่มบริการฟรีทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ แถมจะมีวันสำคัญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น วันพ่อหรือวันแม่นะครับเพื่อนๆแกยังแจกฟรีอีกต่างหากนะครับ และ ผู้ใหญ่นะครับคนแก่หรือว่าจะเป็น ผู้พิการนะครับทานฟรีนะครับร้านนี้ข้าวแกงแม่วรรณาสาย3นะครับ ร้านนี้นะครับจะเปิดขายตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับเพื่อนๆไปจนถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ ไม่ถึงบ่ายโมงนะครับอาหารก็หมดร่อยหรอไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับราคานะครับปัจจุบันก็ราคา2อย่าง50นะครับ3อย่าง60 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆจานใหญ่ๆ ใส่ให้แบบไม่ยั้งนะครับตักทั้งข้าวทั้งกับให้เยอะมากนะครับเพื่อนๆก็หยุดทุกวันที่19นะครับ1เดือนหยุด วันเสาร์อาทิตย์ของทุกๆวันนะครับใน1เดือนนะครับแล้วก็จะมีวันที่19นะครับเป็นวันหยุด ประจำของทางร้านนะครับเพื่อนๆวันอื่นมาทานได้ปกตินะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 7 โมงนะครับถึงบ่ายโมงครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีบาร์ผักบริการฟรีแบบนี้นะครับเพื่อนๆทั้งผักทั้งน้ำพริกตักฟรีไม่อั้นนะครับเพื่อนๆ กับร้านข้าวแกงแม่วรรณา ราคาแค่50 บาทอิ่มแน่นๆจุกๆข้าวไม่พอขอเพิ่มได้นะครับและที่สำคัญกับแกโปะให้เยอะแน่นๆเลยครับ เนี่ยกับก็ตรงนี้ครับน่าทานมากๆครับผัดปลาดุก มีทั้งผัดปลาดุกสดนะครับแล้วก็ผัดปลาดุกกรอบ อันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะครับ นี่ครับ นี่ขาประจำนะครับตากับยายแกมาตักทานประจำนะครับก็ราคาอยู่ที่50 บาท กับข้าวคือรสชาติดีมากๆครับเพื่อนๆและ ที่สำคัญคือ ทั้งถูกทั้งอร่อยสะใจให้เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นผัดวุ้นเส้นนะครับเพื่อนๆลาบไก่เมนูโปรดผมเลยนะครับลาบไก่กับไข่เจียวนะครับ ก็จะมีผัดกะเพราเครื่องในนะครับผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราหมู นี่ครับดูตักให้ครับเพื่อนๆไม่ยั้งเลยนะครับ คือแบบตักให้แบบกลัวไม่อิ่มนะครับร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานขนของนะครับพนักงานส่งของนะครับแล้วก็จะเป็นพนักงานบริษัทต่างๆนะครับที่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับเพื่อนๆเมนูอาหารนะครับมีเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆประมาณ20กว่าเมนูนะครับต่อวันไข่พะโล้แกงเขียวหวานนะครับเพื่อนๆพะแนงเนื้อพะแนงหมูนี่คือไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดนี่ตักได้เลยไม่อั้นนะครับเพื่อนๆจะเอากี่ ชิ้นก็ได้นะครับ
ไข่เจียวลาบ
นี่ครับผัดผักก็จะมีผัดกะหล่ำปี
เอาอีกหน่อย
ผัดผักกาดขาวผัดขิง ผัดหัวไชโป๊ผัดไข่นะครับ
ไข่เจียวไม่ไหม้ไม่ไหม้ตกลงมันไหม้หรือไม่ไหม้
นี่ดูไข่เจียวนี่คือโปะให้เยอะมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับผัดหน่อไม้พะแนงไก่พะแนงหมูพะแนงเนื้อ ผัดผักคะน้าหมูกรอบนะครับโอ้โหแล้วมีอีกเยอะครับเพื่อนๆร้านนี้ขายตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับกับข้าวนะครับก็จะทำมาเสริมเรื่อยๆนะครับพอใกล้หมด 2 อย่าง 50 3 อย่าง 60 บาทนะครับข้าวไม่พอโปะเพิ่มได้ครับอิ่มไม่อั้น อิ่มแน่นๆตัวแตก ตามสไตล์ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อนๆนี่ครับบาร์ผักนะครับก็จะมีพริกกรอบให้แบบนี้นะครับ พริกแห้งหอมๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับทอดกรอบๆแล้วก็จะมีผักที่ผมชอบนะเป็นผักแพ้ว บางคนก็เรียกผัก วาซาบิ ไทยนะครับเพื่อนๆคือมันมีความเผ็ด มันจี๊ด เผ็ดชานะครับเหมือนกับวาซาบิของญี่ปุ่นนะครับแต่อันนี้เป็นของไทยนะครับตัวผักแพ้ว นี่ประโยชน์ก็เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีผักกาดขาวกะหล่ำปี นี่ครับใบบัวบก แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็ตัว แตงกวาครับเพื่อนๆนี่ครับผมก็ชอบกินตัวผักแพ้วนะครับอัดมาเต็มจานเลยครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็เมนู ไข่เจียวนะครับ จานนี้ก็2อย่าง50 บาท ดูครับปริมาณ50 บาท แบ่งทานได้2จานเลยนะครับเนี่ยปกติทั่วไปนะแต่สำหรับผมนี่แค่นี้เนี่ยเด็กๆครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำพริกนะครับตักมา1ถ้วย กับผักแน่นๆเต็มๆจานนะครับเพื่อนๆนี่ครับปูดๆพูนๆ นี่ครับตักนี่ต้องระวังนะครับกลัวมันจะหกเสียดายของ ลาบนะครับเมื่อบางวันก็จะมีลาบหมูแต่ลาบไก่นี่มีทุกวันเป็นเมนูโปรดผมเลย ถ้าไปนี่เมนูนี้ไม่เคยพลาดเลยครับ แล้วก็จะมีเขียวหวานแกงพะแนงพะโล้ อร่อยทุกเมนูครับร้านนี้ ที่สำคัญคือปริมาณเยอะ ทั้งถูกทั้งอร่อยขวัญใจมหาชนนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ไปก่อน 11 โมงครับ เพราะคนจะแน่นมากๆช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับเพื่อนๆวัตถุดิบที่ใช้นะครับทั้งไก่ หมูหรือว่าจะเป็น เนื้อสัตว์ต่างๆเลือกใช้แต่ของดีๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ผักต่างๆที่เอามาปรุงนะครับสดๆกรอบๆอร่อยมากครับเพื่อนๆ และดูไข่เจียวนะครับไข่เจียวร้านนี้ผม เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่มาร้านแม่วันนานะครับไม่เคยพลาดคือไข่เจียวกับลาบหมูเนี่ยลาบไก่เนี่ยนะครับเพื่อนๆอร่อยตัวลาบนะครับเขามีความหอมทั้ง พริกขั่วนะครับแล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็ตัวผักแก้มต่างๆนี่คือใส่มาไม่ยั้งเลยนะครับทั้งหัวหอมแดงนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งขาดไม่ได้เลยนะครับหอมๆแล้วก็นี่ครับพริกแห้งกรอบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆทั้งอิ่มทั้งอร่อยจุใจในปริมาณเยอะๆแน่นๆแบบนี้นะครับ และน้ำพริกร้านนี้เนี่ยผมอย่างโปรดเลยครับเพื่อนๆเขารสชาติคือเผ็ด เค็มมันหวานครบรสเลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญคือมีตัว มะเขือพวงแน่นๆเลยผมอย่างชอบเลยมะเขือพวงมันกัดแล้วมันเปาะแปะแล้วมันมีประโยชน์เยอะด้วยนะครับมะเขือพวง เผ็ดไม่พอก็อัดพริกเผาไปอีก อัดพริกทอดลงไปครับเพื่อนๆ เนี่ยครับทานกับผักกรอบๆไม่ว่าจะเป็นตัวแตงกวานะครับหรือผักแพ้ว กะหล่ำปีผักกาดขาว อิ่มฟินๆนะครับได้ประโยชน์มากๆครับเพื่อนๆ อิ่มทั้งข้าวอิ่มทั้งกับแถมได้อัดผักที่มีประโยชน์เยอะๆเข้าไปอีกร้านนี้นี่คือแบบคุ้มมากๆนะครับเพื่อนๆ คนที่มาใช้บริการแกส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานบริษัทที่อยู่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆแล้วก็คนขับรถส่งของนะครับคันหนึ่งก็มี2คนนะครับทั้งคนขับคนยก ทานกันประจำมาตรงนี้ที่ไรนะครับถ้าไม่เกินเที่ยงนะครับได้ทานแน่นอนครับเพื่อนๆบ่ายโมงหมด เกลี้ยงทุกเมนูนะครับเพื่อนๆยันก้นหม้อครับ ตัวข้าวนะครับก็ร่วนซุยสไตล์ผมเลยผมชอบทานข้าวแบบนี้ร่วนๆซุยๆเนี่ยและไข่เจียวร้านนี้นะไม่ฟูนะแต่เป็นแน่นๆแบบนี้เนี่ยไข่เจียวอย่างเงี้ย อร่อยกว่าไข่เจียวฟูอีกผมว่านะครับ คือมันมีแบบเป็นชั้นแน่นๆนะครับเวลาเคี้ยว มันได้รสสัมผัสไข่เจียวหอมๆกลิ่นไข่เจียวนะครับแล้วก็ตัวกลิ่น ซอสที่ปรุงไปในไข่เจียวอย่างเด็ดครับเพื่อนๆร้านนี้ มีที่จอดรถด้านหลังนะครับและสำหรับวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพื่อนๆทุกๆคนและกับทางร้านข้าวแกงแม่วรรณาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสวัสดีครับ